สวัสดีค่ะแม่หมอวายยอวันนี้จะพามาดามหูน้องหมานี่ดูความแตกต่างนะคะตัวด้านขวานี่คือตั้งเรียบร้อยแล้วจ้าส่วนตัวด้านนี้แน่ตกเตเซอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดามหูกันเอาน้องตัวที่ดามเสร็จแล้วตัวที่ตั้งแล้วไปเก็บก่อนนี่ลักษณะหูนะคะเฟร้นบลูด็อกหรือสายพันธุ์อื่นๆนะมันจะมีแบบว่าบางตัวเนี่ยเขาจะตั้งช้าหรือตั้งเร็วไม่ต้องตกใจสำหรับตัวที่ตั้งช้าเราช่วยได้แบบนี้ค่ะ มาอันนี้เป็นสูตรมอนะคะใครมีแบบอื่นแนะนำใต้คลิปนี้นะอุปวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้หมอใช้กรรไกรแล้วก็ตัวตัวผ้าเทปนะคะ หมอใช้สีดำใช้ของที่มีคุณภาพดีหน่อยนึงนะคะเพราะว่าตัวยางเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เหนียวมากแต่ถ้ามันเหนียวมากเราทำแบบนี้นะคะนี่นะอ่ะขั้นตอนเลยนะคะวัดมอใช้ประมาณนี้ หนึ่งฝ่ามือประมาณนี้นะคะเลยมานิดหน่อย ตัดปื๊ดออกนะคะแล้วก็ลดความเหนียวด้วยการทาบกับมือเรานี่ให้มันเหนียวน้อยถ้ามันเหนียวเยอะมันจะติดขนน้องแล้วน้องจะเจ็บเวลาดึงออกนะคะเสร็จแล้วหูน้องหมามา ดูใกล้ๆเห็นนะคะพับเข้าไปแบบนี้ค่ะคุณแม่แล้วเอาส่วนปลาย มาใกล้ๆนี่นะคะอันนี้ผ้าแล้วเนาะ พับเข้าไปแบบนี้หูที่ตั้งหูที่ตกนี่พับไปแปะตรงนี้ควันมานะคะเอาให้ชิดๆโคน โคนหูหน่อยนึงนะคะอ่าพันสักประมาณสองรอบแบบนี้นี่มันก็จะเป็นลักษณะจุบุอยู่แบบนี้นะคะอ่า ถ้าหนึ่งข้างเนาะแต่ถ้าสองข้างทำเหมือนกันค่ะอ่าเดี๋ยวหมอทำให้ดูสองข้างเนาะเผื่อมีใครแบบอุ้ยมันไม่ตั้งสองข้างเลยพี่หมอทำไงดีอ่าเหมือนเดิมแปะฝ่ามือตัดเลยฝ่ามือเรามานิดนึงนะคะขึ้นอยู่กับขนาดหูด้วยนะบางตัวโตแล้วหูใหญ่นะคะแล้วก็เอายาวขึ้นทำเหมือนเดิมค่ะ มา จับนะคะแปะ แล้วก็พันมาแบบนี้ ให้ชิดโคนหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะพอพอหลวมๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าหลวมมากจนดึงออกได้พอได้สองข้างแบบนี้เสร็จอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะเราต้องล็อกมันให้มันอยู่ตรงๆไม่งั้นหูมันจะชี้ออกข้างไม่สวย ทำเหมือนเดิมค่ะ แปะมาประมาณนี้ เท่าเดิม เสร็จแล้ว พันแบบนี้ค่ะ ล็อกไว้นะคะเป็นตัวล็อกนะตัวตัวแผ่นที่สามนี่เป็นตัวล็อก ยึดไว้ค่ะนี่ดึงหูเข้ามาให้มันชี้ๆเหมือนค้างคาวอ้าวทบไปด้านหลัง แบบนี้เห็นไหมคะ นี่มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ดามไว้แบบนี้ สองถึงสาม วันแล้วแกะออกถ้าแกะออกแล้วหูยังตกอยู่ดามใหม่ สองถึงสาม วันและแกะออกทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานเป็นอาทิตย์เพราะว่าความเหนียวมันจะดึงขนน้องออกแล้วน้องจะเจ็บมากตอนที่แกะออกนะคะอ้าวเอาไปทำกันค่ะสำหรับวิธีการดามหูน้องหมาหรือแม่ๆท่านไหนที่มีวิธีที่ง่ายกว่านี้แนะนำมาหมอใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า